อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด review ใหม่ๆที่จะเข้ามา ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาทดสอบปืนสั้นอัดแก๊สนะครับก่อนส่งนะครับ2กระบอกนะครับ โดยกระบอกแรกนะครับจะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ Doublebell นะครับ EG 723นะครับตัวนี้เป็นมือหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาทดสอบไปดูกันนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นของทางร้านเลยนะครับเป็นที่ใครๆก็สนใจกันนะครับตัวนี้เพราะว่า อะไรหาง่ายครับ ทรงนี้ก็คลาสสิกดีนะครับตัวนี้ แก๊สนะครับไม่รั่วไม่ซึมนะครับตัวนี้ ขออนุญาตนะครับ โอเค เราจะยิงฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับลูกหมดนะครับสไลด์ค้างนะครับ ปกติดีนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ ตัวต่อมานะครับเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ Army นะครับ R17 นะครับตัวนี้ก็ review กันผ่านนะครับในคลิปที่แล้วนะครับ ให้ดูกันตอนช่วงท้ายคลิปครับ ก็พอดีว่ามีลูกค้าสั่งเรียบร้อยครับ ก็จะทำการจัดส่งให้นะครับ นี่ครับรายละเอียดของตัวปืนนะครับ เป็น Army R17 นะครับ Glock 17 ข้างบนสีเงินนะครับ งานค่อนข้างสวยนะครับ มีตำหนินิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบให้ดูกันเดี๋ยวขอถอดข้างในให้ดูด้วยดีกว่า นี่ครับ ตัวนี้เป็นสินค้ามือสองนะครับ ข้างในก็ยังโอเคด้วยนะครับ นี่นะครับ ชุดลั่นไก่ โอเคครับ เดี๋ยวมาทดสอบให้ดูกันนะครับ กระสุนใส่ไว้แล้วประมาณ4นัดนะครับ ตรงนี้ โอเคเราเติมแก๊สก่อนนะครับ สักครู่นะครับ กล้องบังมองไม่ค่อยเห็น โอเค เรียบร้อยนะครับ แก๊สไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ตรงนี้ มาครับเดี๋ยวมาทดสอบกัน กระสุน4นัดนะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ ตัวนี้นะครับศูนย์หลังแต้มสีนะครับศูนย์หน้าเป็นไฟเบอร์นะครับ นี่ครับสวยงามครับ ก็เดี๋ยวจะทำการจัดส่งให้นะครับ วันนี้เลยนะครับ เป็นวันที่3หรือ4นะครับ4ครับ4มีนาเดี๋ยวทำการจัดส่งให้ครับแล้วก็แจ้งเลขพัสดุ ให้ทราบนะครับ ถ้าได้สนใจสินค้ามือสองนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้นะครับ หรือจะเป็นมือหนึ่งอย่างเจ้าตัวนี้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ และยังในการติดต่อเนี่ยจะขึ้นมาให้ด้านข้างเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ